ส่วนผสมสำหรับทำน้ำหมักฮิวมิกสูตร PRM ที่ต้อมใช้อยู่ในสวน วันนี้ต้อมจะทำถังหมักขนาด1,000 ลิตรเนาะส่วนผสมหลักก็จะเป็นขี้วัวเนาะหรือมูลสัตว์เคี้ยวเอื้องที่ต้องใช้มูลสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยเพราะว่าเราจะใช้จุลินทรีย์ในกระเพาะของสัตว์เคี้ยวเอื้องด้วยเพราะว่าจุลินทรีย์ในกระเพาะของสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยเขาจะย่อยเซลลูโลสมาเป็นกรดอะมิโนพอผ่านกระบวนการ ferment หรือการหมักเนี่ยก็จะได้กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อพืช สูตรนี้จุลินทรีย์จะเป็นกลุ่มที่ใช้ออกซิเจนนะครับในถังหมักเราจะเติมออกซิเจนตลอดเวลาอัตราส่วนผสมสำหรับถังหมัก1,000 ลิตรก็ขี้วัว 50 กิโลต้องใส่ไปทั้งกระสอบเลยครับแล้วก็เหล็กแหลมๆทิ่มเพื่อให้น้ำซึมเข้าไป ต่อมาก็เป็นยูเรีย 5 กิโลกรัมโซคอนอีก 5 กิโลกรัมโซคอนนี่ตัวสำคัญเลย TE หรือธาตุอาหารรองอีก 10 กิโลกรัมครับใส่ลงไปเลย อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็หัวเชื้อจุลินทรีย์สูตร PRM ครับตัวจุลินทรีย์เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ใช้อากาศนะครับอาจารย์คัดสายพันธุ์มาแล้วมีประมาณ 16 สายพันธุ์แล้วเราก็จะเปิดออกซิเจนเลี้ยงประมาณ 10-15 วันจนหมดกลิ่นแอมโมเนียมก็สามารถใช้ได้ ถ้าชอบสาระเกษตรดีๆแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม